เปิดแจติดปั๊มติ๊กไม่ทำงาน แต่ดัง พอสตาร์ทเลยขึ้นมาปกติ ยกขั้วแบตไม่ดับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็มีเคสหนึ่งที่อยากจะมา เล่าสู่ผมฟังนะครับ เป็นเคสปรึกษามาจากเพื่อนช่างคนหนึ่งนะครับ ที่มาตามอยู่เป็นประจำ นะครับ ก็คันนี้เวฟ125ไฟเดียบังลม นะครับ เป็นเลือดสเต็ป3ตามที่ดูในรูปนะครับ เป็นเลือดสเต็ป3มีปัญหาก็คือ สตาร์ทไม่ติดปั๊มติ๊กไม่ทำงาน แต่ไฟสัญญาณไฟแซอะไร ดังปกตินะครับ ซึ่งเคสแบบนี้ก็ นะครับไม่น่าจะไม่มากเกินไปนะครับ แต่ว่า ตามตรงคลิปที่ก็บอกมานะครับ
ติดแต่พอยกขั้วแบตดับ
ก็คือ ก็บอกว่าไฟสัญญาณใช้ได้ พอสตาร์ทเครื่องติดปั๊มติ๊กอะไรก็ปกตินะครับ
ติดแต่พอยกขั้วแบตดับ
อันนี้ก็ต่อสายตรง นะครับ เป็นเคสที่ต่อสายตรงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใช้งานได้แต่ปรากฏแบตเตอรี่ดับนะครับ แล้วการต่อสายตรง นะครับ ทีนี้ นี่คืออาการ นะครับ
เปิดแจติดปั๊มติ๊กไม่ทำงาน
เปิดกุญแจติด
แต่ดัง
ปั๊มติ๊กไม่ทำงาน พอสตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทเลยขึ้นมาปกติ
ติด ปุ๊บ ใช้ได้นะครับ
ยกขั้วแบตไม่ดับ
ต่อก็แบตเตอรี่ไม่ดับ อันนี้คืออาการเริ่มมาแบบนี้ครับต่อแบตเตอรี่ไม่ดับนะครับนะ ซึ่ง แน่นอนละ ถ้าต่อก็แบตเตอรี่ไม่ดับก็คือแสดงว่าไม่ใช่เกี่ยวระบบไฟชาร์จแน่นอน นะครับ นะไม่เกี่ยวระบบไฟชาร์จแน่นอน อ่ะทีนี้จากปัญหานี้ครับ ผมก็เลยโฟกัสบอกว่า ลองไล่นะ คือถ้า อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเคสแบบนี้ก็เป็นแนวทางในการไล่ได้ ก็คือ ไล่ตั้งแต่ในเรื่องของแบตเตอรี่ ไปสับกุญแจ ไป กล่อง ECM นะครับคือการครบวงจรคือปั๊มติ๊กไม่ตามมาเนี้ย คือกล่องไม่สั่งแน่นอน แล้วไฟ engine อะไรก็ไม่โจถ้าฟิวไม่กาดไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับแบตเตอรี่มีไฟ ก็คือไล่ตั้งแต่แบตเตอรี่ไปหา นะครับสวิตช์กุญแจไปหาเป็นชาร์จ พวกนี้ไล่มาเลยครับแล้วก็กดว่าจำไฟ อะไรต่างๆเนี้ย ก็คือไฟชาร์จ เมื่อกี้ต่อแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ดับแสดงไฟชาร์จตามมาถ้ากดลูกการจำไฟก็ไม่ใช่เมื่อไม่ใช่ปุ๊บ ก็คือมีเป็นชาร์จมีสวิตช์กุญแจมีสายไฟที่เข้าแบตเตอรี่ ในโซนนี้วิ่งในโซนนี้ได้เลย ซึ่งก็บอกว่าผมบอกว่าต่อสายตรงมันมี2คู่ใช่ไหมครับต่อสายตรงให้เป็น2คู่ทีนี้ในการต่อของเขา นะครับเขาไม่ต่อแล้วใช้ได้ก็คือ สังเกตนะครับ ต่อแล้วใช้ได้ แต่ในการต่อครับ ก็คือ สาย เติมไปเห็นไหมครับ2เส้นนี้เข้าหากันแล้วตรงนี้1เส้นตัวนี้1เส้นเสร็จแล้วช่องว่างครับ ปลั๊กตัวนี้ไม่ได้ต่อ ซึ่งการต่อแบบนี้ ใช้งานได้แต่มันไม่ครบวงจร สายเส้นที่ไม่ต่อก็คือ นะครับ สายสีแดงไม่ได้ต่อ นะครับสายผมก็ตามเรื่องสายทีนี้สายสีแดงก็ไม่ได้ต่อนะครับ และเป็นยังไง อ่ะเมื่อไม่ต่อ
ผมต่อ3เส้นรวมกันครับ
ครับ
เว้นเส้นนี้เส้นหนึ่งเห็นมันมา
ต่อแล้วใช้ได้นะครับเห็นไหม
แล้วไฟหัวฉีดไฟเกียร์อะไรขึ้นครบเลยปั๊มติ๊กทำงาน
ปั๊มตะมานไฟตะ แต่เส้นที่เว้นไว้คือสีแดงเห็นไหมครับเห็นไหมสีแดงเว้นไว้
สีดำ เงินแล้วก็ดำ2เส้น
มันมีดำคู่2 เส้นแล้วก็
แล้วก็แดงดำ สีเหลือง
ดำแดงแล้วก็ดำคาดน้ำเงิน เส้นที่เขาเว้นไว้คือเส้นสีแดง เห็นไหมครับเห็นนะ การต่อเว้น
ผมต่อ 3เส้นรวมกันครับ
ครับ
เว้นเส้นนี้เส้นหนึ่งเห็นมันมา
เว้นเส้นสีแดงไว้
แล้วไฟหัวฉีดไฟเกียร์อะไรขึ้นครบเลยปั๊มติ๊กทำงาน
ทีนี้ขึ้นครบตามานใช้ได้ก็คือก็ได้เป็นสวิตช์กุญแจแล้วครับ
เงินแล้วก็ดำ2เส้น
แต่ ตอนนี้เขากำลังจะฟันตรงว่าสวิตช์กุญแจเสีย
แล้วก็แดงดำ
นะครับแต่เวลาต่อแบบนี้สิ่งที่เจอคืออะไร ปัญหาที่ตามมาครับ ก็คือ จะเป็นแบบหนาแบบนี้ แม้ไฟตะมานนะครับ
ติดปั๊มติ๊กไม่ทำงาน ในทาง
อันนี้ปัญหาเดิม
พอสตาร์ทเลยขึ้นมาปกติ
อันนี้ปัญหาก่อนมา
ยกหัวแบตไม่ดับ
อันนี้ก็แบบไม่ดับนะครับอันนี้ปัญหาเดิมทีนี้พอต่อแบบเมื่อกี้ นะครับพอต่อแบบเมื่อกี้ครับ ให้ดูกันนะ
ถ้าต่อแบบนี้ปั๊มติ๊กอะไรก็ทำงานครับสตาร์ทติด เป็นเส้น แดงดำกับ
อันนี้เป็นแนวต่างนะครับ
ดำเส้นเดียว ไวกันมัน แต่ว่า
ต่อแบบนี้
เนี่ย
ทีนี้ไอ้ต่อไอ้ดู
แต่พอยกขั้วแบตดับ
เห็นไหมคือปัญหาที่ตามมาคือพอต่อขั้วแบตเตอรี่ไฟดับ แสดงว่ามีปัญหาเรื่องไฟชาร์จใช่ไหมครับ ก็คือสายสีแดงอ่ะมันเป็นวงจรไฟชาร์จ เพราะฉะนั้นไฟที่ไม่เข้ามาก็คือไฟเครื่องไฟชาร์จไม่เข้ามาเมื่อไฟชาร์จไม่เข้ามาครับใช้ที่ไฟแบตเตอรี่ นะครับ สีดำกับแดงนะครับคือไฟแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ นะครับ
ไฟเข้าแผงชาร์จมีเส้นสีเหลืองครับที่ลอยโชว์ออกมา ผมลองทับแผงชาร์จกับหลักผมแล้วกันแต่ว่าไม่ซ่อม อาการยังเหมือนเดิมของไฟก็ลงสลับแล้วกัน ผม702ของผม701แต่อาการยัง
ทีนี้ปัญหา นะครับ ครับทีนี้
ที่ผมต่
ครับ
อแล้วไฟหน้าปัดขึ้นนั้นดำน้ำเงินช่องนี้
ครับ
แล้วก็ข้ามมาช่องนี้ครับ แดง แดงแดงดำก็ไฟหน้าปัดติด
ดำกัดแดง นะครับดำกัดน้ำเงิน
แต่ว่าสวิตช์กุญแจจะใช้ไม่ได้
แล้วก็เส้นสีดำ
ผมได้ต่อข้ามมันเนี่ย สวิตช์ไฟเลี้ยวอะไรจะทำงานได้
ทีนี้เหมือนที่บอกว่าเว้นว่างไว้ก็คือเส้นสีแดง ทีนี้กันในการต่อนะครับ นะในการต่อก็ตรงนี้รู้แล้วแหละว่าถ้าเป็นเคสตรงเนี้ย น่าจะอาจจะไม่ใช่อยู่ที่กุญแจที่มีปัญหานะครับ นะอาจจะไม่ใช่อยู่ที่สวิตช์กุญแจที่มีปัญหาปัญหาอยู่ที่ ตรงอื่น นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมต่อบอกไอ้ต่อใหม่ต่อยังไง วงจรของเวฟ110i เวฟ125iนะครับจะมีสวิตช์กุญแจอยู่4เส้น นะครับ ถ้าเวฟ125กระบูจะมีแค่2เส้นก็คือตัดต่อวงจรเลยแต่นี่จะมี4เส้น4เส้นนี้เวลาต่อสายตรงนะครับ ให้ต่อคู่ ส่วนมากคู่จะสลับกันอยู่นะครับมันจะไขว้กันอยู่ ให้ต่อคู่ยังไงดูวงจรนะ เส้นสีแดงก้าดำ ผ่านฟิวส์ ผ่านแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์15 แอมป์ผ่านฟิวส์10 แอมป์นะครับได้ไปใช้งาน แต่เส้นสีแดง ผ่านแผ่นชาร์จเห็นไหมครับ ออกจากขดลวดเข้าแผ่นชาร์จ regulator rectifier นะครับแล้วก็สีแดง ออกจากสีแดงตัวนี้ ออกจากสีแดงจากสวิตช์กุญแจนะครับเข้าสีแดงสวิตช์กุญแจนะครับได้ออกเป็นสีดำก้านน้ำเงิน ดำก้านน้ำเงินคือไฟเลี้ยงระบบหัวฉีด นะครับ ระบบหัวฉีดนะครับ ก็คือไฟบวกก็คือดำก้านน้ำเงิน แต่ถ้าออกสายกุญแจผ่านฟิวส์10 แอมป์แล้วออกสีดำสีดำคือไฟเลี้ยงระบบไฟสัญญาณทั่วไปเหมือนรถกาบูครับก็คือเส้นสีดำรถกาบูนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เข้าแดงออกดำ เพราะฉะนั้นเวลาบางคนชอบจำผิดครับพอเข้าแดงออกดำปุ๊บ นะครับ เข้าแดงได้ออกดำเราก็เลยสามารถจะเข้าแดงแล้วเราไปออกดำเลย ซึ่งการต่อแบบเนี้ย ของมันก็ปิดอยู่เพราะว่าไฟที่มาเลี้ยงหัวฉีดกลับกลายเป็นว่าเป็นไฟ10 แอมป์ที่มาจากฟิวส์หลัก และมาจากแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ไม่มีแบตเตอรี่ นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ไฟจะมาจากไหนมาจากสีแดงเหลืองครับแล้วขึ้นตรงนี้ผ่านฟิวส์10 แอมป์มาใช้ แต่ถ้าสมมุติเราต่อไม่ต่อเส้นสีนี้เมื่อกี้นะครับเอามาใช้ ใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ถามว่า กรณีที่เราต่อแบบนี้แล้วต่อแบตเตอรี่ออกไปปุ๊บมีโอกาสที่ดับไหม ก็มีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสดับ แสดงว่า ปัญหาอยู่ตรงไหน ไฟตรงนี้ไม่ไปใช่ไหม เมื่อกี้ก็ต่อแบบเมื่อกี้นะครับก็ต่อแบบ เส้นสีแดงแดงดำเข้านี้เลย ไม่ผ่านตรงนี้นึกก่อนนะครับแล้วเส้นก็จะไปนี้เลยแล้วเข้านี้ผ่านฟิวส์10 แอมป์ แล้วเคสเมื่อกี้ครับมันดับแสดงว่าไฟที่ไปเป็นชาร์จมันไปไหมไม่ไปเมื่อไม่ไปครับสรุปได้เลยว่าตั้งแต่ตรงนี้มาป่านนี้โอเคใช้ได้ แต่ตั้งแต่จุดนี้นะครับผ่านเส้นสีแดงเหลือง ไปเป็นชาร์จ ตรงเนี้ย วงจร ปิดอยู่ ก็คือไฟไม่เดินครับสายไฟกัดในอะไรแบบเนี้ย ก็คือวงจรมันปิดอยู่ไฟไม่สามารถที่จะเป็นจากเป็นชาร์จไปใช้งานได้ถ้าก็ต่อเมื่อกี้นะมันต้องใช้ได้ แต่เมื่อกี้พอต่อปุ๊บต่อแบตเตอรี่ออกปุ๊บตัดตรงนี้ออกครับ พอตัดตรงนี้ออกปุ๊บ ดับ แสดงว่าไฟชาร์จไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น บอกว่าสองอย่างหนึ่งการต่อที่ถูกต้องนะครับต่อจากตรงสายตรงนะครับของเวฟ110 i เวฟ105 i สีแดงเข้ากับดำขั้นน้ำเงิน นะครับการต่อตรงนะกรณีที่เราอยากรู้ว่า สวิตช์กุญแจมีปัญหาไหม ก็คือเราต่อตรงใช่ไหมครับสีแดงเข้าดำก้านน้ำเงินสีแดงดำเข้ากับสีดำแดงก้านดำนะครับเข้าสีดำต่อ2คู่นะครับคู่เดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้คือไฟสัญญาณตัวนี้คือไฟเลี้ยงระบบหัวฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นจะต่อ2คู่ นะครับต้องต่อสองคู่ ไหมครับ คือเส้นสีดำคาดน้ำเงินครับ แต่ถ้าเป็นรถออโต้ก็เป็นสีน้ำตาล นะครับรถมีเกียร์ก็คือดำคาดน้ำเงิน ก็คือไปเลี้ยงระบบหัวฉีด ทั้งหมดเลยทำไมจะเป็นกอยเป็นปั๊มเป็นมอเตอร์ปั๊มเป็นกอยเป็นหัวฉีดนะครับ อันนี้แล้วก็ไฟ FI อันนี้คือไฟที่ดำคาดน้ำเงินมาใช้ส่วนดำแดง เส้นสีดำ ลำล้วนนะครับ ดำล้วนวิ่งเข้า ตัวนี้เลยครับ สัญญาณไฟตัวนี้เพราะฉะนั้นครับ ไฟที่มาเลี้ยงหัวฉีดนะครับ นะมันมีสองส่วนเห็นไหมครับ ตรงนี้ ไอ้ดูนะตามต่างถ้าเป็นจุดอย่างเงี้ยคือมีการต่อกล้องของเรื่องของสายไฟ ต่อแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็คือวิ่งผ่านเฉยๆครับเพราะฉะนั้นคือวิ่งผ่านเฉยๆเพราะฉะนั้นเส้นสีดำเห็นไหมครับเส้นสีดำจะเข้ามาที่ไฟเตือนระบบหัวฉีดสัญญาณไฟ FI หลอดไฟเตือน คือหลอดไฟเตือนที่เดินไม้ใช่ไหมครับหลอดไฟเตือนที่เดินไม้แล้วก็เข้า นะครับก็คือเพื่อให้ไฟเดินไม้แล้วก็เข้าที่กล่อง ไม่ได้ไฟเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ไฟเลี้ยงกล่องไฟเลี้ยงกล่องก็คือ IGP1 คือดำคาดน้ำเงินเห็นไหมครับอันนี้คือไฟเลี้ยงกล่อง นะครับไฟเลี้ยงกล่องเพราะฉะนั้นครับ หลักๆเลย2อย่างในการต่อนะครับ ไอ้ต่อแบบนี้นะครับ แดงเข้าดำน้ำเงินกับ แดงดำ เข้าสีดำ ไม่ใช่แดงเข้าดำนะครับเพราะว่าเราจะจำรถกระบุคือแดงเข้าดำนะครับ แต่นี้มันไม่ใช่นะครับนะต้องต่อ2คู่ด้วย อ่ะครับ ทีนี้ปัญหานี้เรารู้แล้ว แสดงว่าเหมือนที่ผมสรุปว่าตรงนี้สีแดง สีเหลืองแดงถูกไหม เดี๋ยวมาดูคำตอบครับ ว่าเหลืองแดงไปดู
อ๋อแบบครบวงจรที่พี่บอกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยควายนะ
ต่ออย่างเงี้ยต่อกล้องวงจร
คือเส้น
อ่ะ
ดำน้ำเงินควายกับ แดงดำ ซึ่งก็ดำกู ขาวกับสีแดงต้นเดียว แดงล้วน
ไม่ไขว้นะครับ อันนี้ก็ต่อไขว้นะ อันนี้ยังต่อไขว้อยู่คือจริงๆจะไม่ไขว้นะครับเป็นคู่เลยมันไม่เหมือนเลือกกระบูนะครับกระบูจะต่อไขว้ แต่นี่ยังต่อปิดอยู่นะครับต่อไขว้เลยอ่ะทีนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วมาดูสิ่งที่เจอครับ ก็ชุดสายนี้เลยครับสีแดงเหลือง แดงเหลือง แดงคาดเหลืองครับ ทีนี้ แดงคาดเหลืองเห็นไหมใส่มอเตอร์ตาร์ทอะไรต่างๆไปกล่องฟิว แดงคาดเหลือง นะครับแดงคาดเหลืองไปออกกล่องฟิวใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหม แดงคาดเหลืองจากกล่องฟิวตรงนี้มานี้แล้วก็พ่วงกับแดงคาดเหลืองเข้าฟิว 15 แอมป์เพราะฉะนั้นอยู่ที่กล่องฟิวแดงคาดเหลืองทีนี้สายไฟเส้นนี้ครับเอาออกแล้วเอาชุดใหม่ใส่
อืม
เปิด ใช้ได้ปกติ โอเค จบเคสไปครับสำหรับ F125i step ที่ 3 ก็คือสายไฟเส้นเดียวนะครับไม่ครบวงจร สีแดงก้านเหลืองนะครับอันนี้มาเป็นแนวทาง ตัวอย่างแล้วก็วิธีการได้ไล่นะครับนะวิธีการไล่ก็คือสายไฟเส้นนี้เส้นเดียว ชุดนี้ชุดเดียวครับตัวปัญหาเห็นไหมครับ ชุดเดียว ชุดสายไฟที่มานะครับนะสายไฟที่มาชุดเดียวเพราะฉะนั้นครับ เจอครับ ตีก็แบตคือชุดสายไฟที่ออกจากแบตเตอรี่มาก็ต่อตรงนั้นนะครับก็สตาร์ทมือตรงนั้นนะชุดนั้นแหละ ที่เขาเปลี่ยนมาแล้วก็อาจจะมีการกัดใน นะครับไม่ครบวงจร นะครับก็คือจบเคสไป นะครับไม่จบเคสจบเคสไปสำหรับเคสนี้นะครับพอเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับมีวงจรก็สามารถที่จะลองไล่แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องของวงจรได้เห็นภาพชัดเจนนะครับอันนี้คู่มือซ่อมนะครับ สามารถเอาไปได้นะครับ ช่างก็ต้องใช้คู่มือนะครับจะไม่เสียเวลาในการทำงาน นะครับ โอเคครับเจอกันสำหรับคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับและขอบคุณสำหรับเจ้าของเคสปัญหาด้วยครับสวัสดีครับ